เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามทั้งช่องลูกสาวนายฮ้อยร้อยเอ็ดทุกท่านทุกคนนะครับ พอกันวันนี้ก็อยู่กับผมทีมงานลูกสาวนายฮ้อย เหมือนเดิมและเช่นเคยครับนำพาพี่น้องผู้ติดตามมาหางัวไปเลี้ยงนะครับ วันนี้ก็อยู่คอกวัวน้องแนนคือเก่านะครับ เนื่องจากน้องแนนว่าเปิดไม่อีกรอบนะครับ พี่น้องมันโทรมาแล้วว่าบ่ได้เห็นบาดย่างว่าสั่นนะครับน้องแนนว่า <coughs> ขออภัยครับก็เลยว่า น้องแนนก็เลยว่าทายไม่นะครับ เอานะครับตัวนี้แหละพี่น้องตัวท้องนะครับท้องแล้วอยู่ประมาณ นะครับ ตรวจสอบเลยเด้อพี่น้องนะครับในเอกสารอยู่ประมาณ7 เดือนกว่านะครับ เดี๋ยวจะมาถามรายละเอียดกับน้องแนนเพิ่นนะครับเอาบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องไปทักทายน้องแนนเล็กน้อยนะครับสวัสดีครับน้องแนน
สวัสดีจ้า
เอาวันนี้เปิดไมค์เนาะ
แม่นจ้ะเปิดงัวท้องใหม่
ท้องไมค์เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งบ่ชัดเจนแม่นบ่
แม่นผู้ใดอยากได้เข้าไปเลี้ยงปีใหม่หาได้เงินลูกของขวัญปีใหม่ เอาแม่นี่เลยซื้อหนึ่งได้สอง
นะครับ นะครับประกันท้องแล้ว
แม่นสาวท้องแรกจ้ะ
นะครับเอาก่อนอื่นครับน้องแนนพิกัดบ้านเฮาบ้านหยังก่อนนี่
บ้านโปโลตำบลดอนโองอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะ
เอาถ้าพี่น้องเพิ่นมักงัวนำนี่โทรมาได้เบอร์ใดครับ
เบอร์โทรก็087
087
08
08
99
99
808จ้ะ
808ครับเบอร์นี้บวกไลน์เนาะ
แม่น add ไลน์ได้เลยจ้ะ Facebook กับประกาศิษย์ภักดีโชติจ้ะภาษาไทย
เอาเดี๋ยวทีมงานลูกสาวได้ห้อยขึ้นมาให้หน้าจอครับพี่น้อง พิกัดพร้อมด้วยเบอร์โทรนะครับเอาบ่เป็นการเสียเวลาน้องแนนเนาะไปเบิ่งวัวครับขออภัยเด้อพี่น้องอันนี้ยินเสียงลมนะครับเพราะว่าลมแฮง
แม่นมื้อนี้
นะครับนี่แหละพี่น้องเห็นอยู่ต้นนานะครับสีแดงนะครับแดงปอด นะครับ ท้องแล้วจักเดือนก่อนน้องแนน
7 เดือนจ้ะ
ตรวจสอบเอกสารไหมแล้วเนาะ
แม่นท้องก็พอนี่จ้ะ
นะครับ เดี๋ยวจะเข้าจึงเบิ่งนำกันรายละเอียดไหมนะครับพี่น้องท้องแล้ว7 เดือนนะครับท้ายสูงประมาณ100
45 บวกจ้ะ
มันเบียด 100 ตีต่ำๆเนาะก็ 147พุ่นละ
ตีต่ำๆ แม่น แม่น
นะครับเป็นงัวสาวท้องแรกแม่นบ่นี่
แม่นจ้ะ
สาวท้องแรกครับพี่น้องบ่เสียเวลาน้องแนนครับ พี่น้องเพิ่นว่า ถามราคาก่อนได้บ่ว่าซั่นเปิดไปหลายปานใดเนาะท้อง7 เดือนนี่
เปิดไว้ 36จ้ะต่อรองได้
36,000 บาทนะครับพี่น้องฟังบ่ผิดเด้อ36,000นะครับ ได้ยินบ่เนาะหันลมแฮง นะครับเอานะครับ เบิ่งพี่น้องยืนบุ้ยเฉิดดีนะครับ นะครับเป็นบามันเนาะน้องแนนเนาะ
แม่นแม่นจ้ะแต่ว่าเป็นเครื่องพาได้จ้ะ
เอาเดี๋ยวพาเบิ่งเครื่องครับพี่น้องเบิ่งรายละเอียดนะครับพี่น้องเป็นเครื่อง ดำแดงนะครับนั่นพี่น้องเห็นบอนะครับ หางโคนหางครับพี่น้องตะนอกบู๊ใหญ่คัก นะครับตั้งตรงขาหน้าตาพี่น้อง นะครับ นมสีบ่น้องแนน
แม่นจ้ะ
นมสีเต้านะครับนำไต้นำล่างงามพี่น้องนะครับจีบเท่าเล็บปกตินะครับ เห็นบ่พี่น้อง นะครับเอา
อีกเดือนกว่าจ้ะก่อนเมษาก็คลอดแล้ว
หลังปีใหม่เนาะเอาเบิ่งดูขอเบิ่งเอกสารแน่น้องแนน
แม่น
เดี๋ยวพี่น้องขอเบิ่งเอกสารนะครับ นี่เด้อพี่น้องนะครับท้องกับตัวนี้นะครับนี่ทศพลนะครับนี่หลอด ตอนเสียงมาเนาะพี่น้องเอ้ยนะครับนี่เอาอย่างนี้จับไปดู นี่ครับพี่น้องนะครับคลอด4 มีนา 67นะครับ อันมือผสมเพิ่นนี่มือคลอด นะครับเอา นะครับจะมาขอเบิ่งอีกรอบก็ได้เห็นบ่น้องแนน
แม่น
เอานะครับย้ำราคาอีกรอบดู
36,000ต่อรองได้จ้ะ
36,000 บาทครับพี่น้อง
หัวท้องจ้ะ
หัวทองเด้อพี่น้องนะครับสุดคุ้มราคานี้นะครับ ขี่มาตาย3ตัวก็พอดอกพี่น้อง
สวยจ้ะแม่บอกได้
<laughs> นะครับเบิ้งพี่น้องครับแผ่นหลัง นะครับ นี่เขาพอตะปุพี่น้องใบหูสั่นเดี๋ยวเบิ้งค้างนี่พี่น้องครับบัดนี้ <coughs> เชียงอยู่นัวตรงนี้นี่
แม่นจ้ะแม่น
แต่เพิ่นกับสีชนหนเนี่ยพี่น้องออกมาตัวเดียว
แม่นออกมาตัวเดียว
นะครับหมูก็เอิ้นน้ำ
งามตะหนอกงามคัก
ตะนอกไงเนาะ
แม่นแม่น
ตั้งตรงขาหน้าครับพี่น้องอุ้ยเอิกเพิ่นแม่ นะครับเป็นยุ่ยๆ
อีกเดือนกว่าก็ได้กินน่องแล้ว
นะครับ บ่ต้องไปลุ้นบ่ต้องไปเสียเวลาเนาะเพราะว่าน้องแนนเพิ่นจัดการไว้ให้เรียบร้อยครับพี่น้องซื้อวัวทองมาให้เลยนะครับ 36,000 บาท นะครับเอาไรเพิ่นย่างดูน้องแนนจักหน่อยกันนะพี่น้องเพิ่นเบิ่งบาทย่างกันนะ พี่น้องไปแล้ว ครับปูนปูสูงเนาะ น้องแนนสูงหลายปานใดนั่น
160จ้ะ
160ก็สิร้อยเบียด147 48ประมาณนี้เนาะ
15มีอยู่แล้ว
แมนนะครับเอา นะครับเอาเบอร์โทรอีกรอบกันตรงนี้นะพี่น้องคนมักนำ
โทรก็ 087
087
08
08 99
99 808จ้ะ
808นะครับพี่น้องเบอร์นี้บวกไลน์
แม่นแอดเบิ่งรูปก็ได้จ้ะรูปนิ่งภาพวิดีโอก็ได้จ้ะ
เอา จังขอเบิ่งอีกที่หลังก็ได้
แม่นแม่น
นะครับเบอร์เพิ่นบวกไลน์เฟซบุ๊กอะ ประกาศสิทธิ์ภักดีโชติ
แม่นถ้ารุ่นนี้บ่ต้องเบิ่งดอกสุดคุ้มแล้วสองตัวพู้นแม่น
นะครับ สุดคุ้มเนาะ ซื้อหนึ่งได้สอง <laughs> นะครับ
กีบเท้ากีบเล็บปกติเบิด
บ่แตกบ่บินพี่น้องเบิ่งนะครับเอา
แม่น
พี่น้องเพิ่นอยากเอาเบิ่งตัวจริงกับบ้านโปโล
แม่น
ตำบลดอนโองอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องเอาเบิ่งอีกรอบพี่น้องเน้นๆนะครับหันพี่น้องบ่พอใจนะครับเบิ่งคักๆนะครับ ขออภัยด้วยพี่น้องหากได้ยินเสียงลมนะครับ หรือว่าจุดใดมองใดที่มาลูกสาวในฮอดในห้อยถ่ายบ่ทั่วบ่ถึงนะครับขอโทษขออภัยหลายด้วยพี่น้องเอา เบิ่งนะครับ ใหญ่พี่น้องนะครับ หนังหนาซาใหญ่พร้อมหมดละ นะครับในราคานี้ นะครับวันนี้เปิดตัวเดียวน้องแน่เนาะ
แม่นแม่น
เอานะครับคลิปหน้าพอกันไหมครับพี่น้องเบิ่งมาฮอดนี้แล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็เป็นกำลังใจกับทีมงานลูกสาวในห้อยตัวพี่น้องนะครับเอาคลิปหน้าพอกันไหมเด้อคลิปนี้ผมทีมงานลูกสาวในห้อย พร้อมกับน้องแนนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า